กันแกไม่เคยโดนแฟนนอกใจอ่ะแกไม่เข้าใจหรอก
แล้วแกก็มาระแวงอย่างเงี้ย ฟาง ผู้ชายอ่ะถ้ามันจะนอกใจยังไงมันก็นอกใจ
นนท์ ไอ้นนท์ แกนอกใจฉันเหรอทำไมแกทำแบบนี้อ่ะ แกทำแบบนี้ ทำไมทำแบบนี้อ่ะนอกใจฉันทำไม ไอ้บ้าไอ้เลวทำไมแกทำแบบนี้อ่ะนอกใจฉันทำไมไอ้เลวไอ้บ้า ไปเลยนะจะไปไหนก็ไปเลย อย่ามาทำแบบนี้ ไอ้เลว
ฟัง ฟัง เอ้า แล้วทำไมมองผมแบบเนี้ยฝันร้ายเหรอ
ใช่ แล้วฝันตอนใกล้เช้าด้วยเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องจริงใช่ไหมนนท์
อืม มันก็ไม่เสมอไปหรอกฟาง แล้วฝันว่าอะไรอ่ะ
ก็ฝันว่านนท์มีคนอื่นนะสิ
ฮะ
อ๋อนี่รู้ว่าเป็นเรื่องจริง
ไปกันใหญ่แล้วฟาง
อย่าลืมนะว่านนท์อ่ะเคยนอกใจฟางก่อนแต่งงานอ่ะ
โอ้โห ฟางก็ขยันขุดเรื่องเก่าๆมาทะเลาะกับนนท์อยู่เรื่อยอ่ะ เชื่อใจนนท์บ้างสิฟาง นอนต่อเหอะ นี่ เพิ่งจะตี 5เองอ่ะ นอน
คุณดีมครับ เดี๋ยวรบกวนเตรียมเอกสารการประชุมของเย็นนี้ให้ผมด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วดิมเอาไปให้คุณนนท์ดูรายละเอียดอีกรอบนะคะ
ขอบคุณครับ
นี่แกจะเครียดอะไรนักหนาเนี่ย มันก็แค่ความฝันนะเว้ย
แกก็รู้อ่ะนนท์เคยนอกใจฉันมาแล้ว ความไว้ใจอ่ะมันแทบไม่เหลือแล้วนะเว้ยแก
รักกันก็ต้องเชื่อใจกันดิวะ ตั้งแต่แต่งงานมาเนี่ยแฟนแกเขาเป็นคนดีขึ้นตั้งเยอะแล้ว
ก็เพราะว่าเป็นคนดีนี่แหละฉันถึงไม่เชื่อใจอ่ะ นี่ไม่รู้เป็นคนดีกลบเกลื่อนความผิดอะไรหรือเปล่า กันในฝันนะเว้ยมันสองคนอะรักกันแทบจะดุดดื่มอยู่แล้วอะ เรายิ่งนางผู้หญิงนั่นอะดันหน้าตาดีซะด้วยไง ฉันรู้แล้ว เดี๋ยวบ่ายเนี้ยฉันจะเข้าไปที่บริษัทจะไปดูดิว่ามันมีประชุมจริงหรือเปล่า
นี่ ถ้าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วแกไปยัดเยียดความผิดให้เขาเนี่ย ระวังบ้านแตกนะเว้ย
เออฉันรู้แล้วน่ะ นี่ถ้าฉันไม่ฝันอะไรบ้าๆแบบนั้นอะฉันก็ไม่มานั่งระแวงอยู่แบบนี้หรอก
อ้าว ไปไหนของเขาเนี่ย
นนท์
ฟัง
นี่มันนางผู้หญิงที่ฉันฝันถึงนี่นนท์นี่คุณนอกใจฉันเหรอ
ฟังใจเย็นๆก่อนนะมันไม่ได้เป็นแบบที่ฟังคิดอะนี่คุณดีมผู้ช่วยของนนท์เองอะ
แล้วช่วยกันไปถึงไหนแล้วอะ เลวไม่มีปัญญาหาผัวเองเหรอ
พูดอะไรช่วยให้เกียรติฉันด้วยนะคะ
แย่งผัวคนอื่นแล้วยังจะให้เมียเขาพูดดีด้วย ฉันไม่ตกให้กมลแล้ว
ฟัง มีอะไรไปคุยกันที่บ้านดิที่นี่ที่ทำงานผม ฟัง
ได้ เตรียมคำแก้ตัวให้ดีก็แล้วกัน
เห็นไหม สุดท้ายแกก็ไปหาเรื่องร้อนใจมาอีกจนได้
มันกอดกันในที่ทำงานนะแกมันแอบคบกันแล้วมันต้องแอบได้เสียกันแล้วแน่ๆ
โอ้ย แล้วนี่แฟนแกว่าไง
มันก็ไม่พูดอะไรเอาแต่บอกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรฉันไม่มีทางเชื่อเด็ดขาดอะ
เขาก็อาจจะไม่มีอะไรจริงๆก็ได้ ฟัง การคิดไปเองเนี่ยมันทุกข์ที่สุดเลยนะเว้ย
แกอย่ามาเข้าข้างผู้ชายด้วยกันหน่อยเลยแกเองก็ใช่ย่อยเหมือนกันอะ
ก็ฉันก็เคยโดนระแวงมาก่อนไง โดนระแวงหนักทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ย ฉันก็เลยเลิกไปเลยให้มันจบ
แต่ฉันไม่อยากเลิกกับนนท์น่ะแก
ไม่อยากเลิกแกก็ต้องไว้ใจเขาดิ
ไม่ต้องมาแก้ตัวฉันไม่เชื่อ
ถ้าพูดความจริงกันแล้วไม่เชื่อ ผมจะไม่พูดอะไรอีกแล้ว
งั้นนนท์ก็ยอมรับมาดิว่าได้กับอีนั่นเลยจริงๆอ่ะ
ฟังนี่คุณเป็นบ้าไปแล้วเหรอเลิกระแวงสักทีผมไปทำงานกลับมาเหนื่อยๆยังต้องมาทะเลาะกับคุณเรื่องไม่เป็นเรื่องอีกอะ ช่วยทำให้บ้านมันสงบแล้วก็น่าอยู่กว่านี้จะได้ไหมอะ
ไป
เดี๋ยวคุณนนท์เดินทางไปพบลูกค้าก่อนเลยนะคะ ถ้าดีมเสร็จจากตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะรีบขับรถตามไปค่ะ
ไม่ต้องเอารถไปคนละคันหรอกไปรถผมเนี่ยแหละจะได้ไม่ต้องรอกันไปรอกันมา
จะดีเหรอคะ ดีมไม่อยากทำให้หัวหน้าบ้านแตกอีกอะค่ะ
ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหรอกครับตอนนี้ภรรยาของผมเขาสงบศึกมาหลายวันแล้วครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาคิดได้แล้วมั้งครับว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิด วันๆทำแต่งาน ไปกันเถอะครับ เดี๋ยวเราแวะทานข้าวที่กันก่อนนะประชุมกันมาตั้งหลายชั่วโมงแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ดีมยังไม่ค่อยหิวเลยค่ะ
ทานเถอะครับ ผมว่าจะแวะซื้อของฝากเมียด้วย
ที่ถามเลยเหอะแกนัดฉันมาเจอบ่อยๆเนี่ยแฟนแกไม่หึงบ้างเหรอ
ก็ลองหึงสิ ฉันจะด่าให้ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย ก็แค่นัดกินข้าวกับเพื่อน
นั่นไง เขาก็อาจจะพยายามบอกแกอยู่เหมือนกันว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นแค่เพื่อนร่วมงาน
กัน แกไม่เคยโดนแฟนนอกใจอ่ะ แกไม่เข้าใจหรอก
แล้วแกก็มาระแวงอย่างเงี้ย ฟาง ผู้ชายอ่ะถ้ามันจะนอกใจยังไงมันก็นอกใจ ตอนเนี้ย แกควรกลับบ้าน แล้วก็ไปทำบ้านให้มันมีความสุขดีกว่า
ขอบใจแกมากนะเว้ย
อืม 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 อ่ะ
เห็นไหมกัน พูดไม่ทันขาดคำอ่ะ มันมากับอีนางเมียน้อยนี่อีกแล้วอ่ะ
ใจเย็นๆดิ
ฟางเหลวไหลไปใหญ่แล้วขอโทษคุณดีมเขาเดี๋ยวนี้เลย
จะให้ฉันขอโทษคนที่มันแย่งสามีฉันไปงั้นเหรอ คิดได้ไงอ่ะนนท์
คุณนั่นแหละค่ะคิดได้ยังไง อะไรที่ทำให้คุณมองว่าฉันเป็นเมียน้อยเหรอคะ คุณเองก็อยู่กับผู้ชายคนอื่น แถมยังนั่งจับมือกันในที่สาธารณะ ไม่กลัวว่าคุณนนท์เขาจะเข้าใจผิดเหรอคะ
กลัวอะไร ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย กันเขาเป็นเพื่อนฉัน แล้วนี่มันเรื่องอะไรของแกทำไมแกต้องมาเดือดร้อนแทนนนท์ด้วย
นี่ไง คุณบอกว่าไม่มีอะไร ผมก็เชื่อคุณ เพราะว่าผมรักคุณ แต่พอทีผมบอกว่าไม่มีอะไร คุณไม่เคยเชื่อใจผมเลยสักครั้ง
ก็เพราะคุณเคยโกหกฉันไง คุณรู้ไหม ตั้งแต่วันนั้นอ่ะ มันเป็นเหมือนฝันร้ายตามหลอกหลอนฉันมาตลอดว่าเมื่อไหร่คุณจะนอกใจฉันอีก แล้วสุดท้ายคุณก็ทำมันอ่ะ คุณนี่มันเลวไม่จบไม่สิ้นจริงๆ
นี่คุณว่าผมเลวเหรอ
ใช่ คุณมันเลว
ถ้างั้นคุณกับผมก็เลิกกันไปเลย ผมรักคุณมาตลอดไม่เคยคิดนอกใจ ถ้าการที่คุณอยู่กับผม และทำให้คุณไม่มีความสุข มีแต่ความทุกข์หวาดระแวงอยู่อย่างเงี้ย เราสองคนก็เลิกกันไปเถอะฟาง
นี่คุณจะเลิกกับฉันเหรอนนท์ นนท์ นนท์
นี่แหละค่ะ ผลของการระแวง จนลืมระวังว่าจะทำให้ใคร รู้สึกยังไง
แก
ความระแวงจะทำลายทุกสิ่ง แม้กระทั่งความรักที่ดีของคุณ